วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.พบกับพญาไม้เผด็จภูรีปฏิภาณและบุญกรมดงบังสถานในรายการ เสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา
ตะโกนสุดเสียงว่ายูเรกามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเรา PTT Comic Contest ปี 5 พลังงานท้าทดลอง การประกวดวาดการ์ตูนที่บิ๊กบึกบึน มโหฬารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุด ตูมตามด้วยรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาท พร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสาร A Day ตลอด 1 ปีเต็ม เพราะพลังงานต้องทดลอง ไม่ใช่แค่ทดแทน คลิก facebook.com/pttcomic วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมบุญกรมนองมังสถานและก็คุณประเดชภูริปฏิภาณนะครับก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับในรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวนะครับทางคลื่น 97 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ฟังครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาจราจรนะครับซึ่งเป็นปัญหาจะเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังนะครับแล้วก็แก้ไม่ได้สักทีนะครับเราจะมาสอบถามความคิดเห็นของคุณเดชว่าทำไมปัญหาจราจรถึงแก้ไม่ได้สักทีแล้ววิธีแก้ไขควรจะเป็นยังไงครับตามความคิดเห็นของคุณประเดชครับครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณบุญคงสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวประจำวันอาทิตย์วันนี้นะครับคุณประเดชครับ
ฮะ ฮะ
จะมาพบกับท่านผู้ฟังใน เรื่องเกี่ยวกับปัญหาจราจรครับคุณประเดชครับ
ฮะ
ซึ่งก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับคุณประเดชครับ
ฮะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ
ฮะ ครับ
ท่านเสนอแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาจราจรอยู่5-6ประเด็นนะครับเช่นเรื่องเกี่ยวกับจำกัดการใช้รถจำกัดการ การมีรถอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับคุณประเดชครับก็มีการพูดกันมานานนะครับ แต่ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้กันสักทีนะครับแล้วคุณประเดชคิดว่าไอ้ประเด็น ไอ้นโยบายเหล่านี้คิดว่าจะแก้ปัญหาได้ไหม
คือปัญหาทุกปัญหาเนี่ยนะฮะ
ครับ
การจะแก้ปัญหาใดๆก็ตามแต่เนี่ย ก็เหมือนกับเชือกที่เขาผูกเป็นปมเข้ามาแล้วเนี่ย เราต้องไปหาก่อนว่าปมแต่ละปมนั้นมันมีกี่ปม
ครับ
แล้วเราก็ต้องค่อยแกะจากนั้นทีละปมนะบางครั้งมันแน่นมากก็ต้องเอาไม้จิ้มฟันมั่งมีดมั่งแค่ให้ปมมันขยับตัวแล้วก็ค่อยดึงมันออก
ครับ
ทีละนิดทีละนิด ต้องแก้ทีละเปราะนะ ภาษาไทยโบราณก็บอกว่าให้แก้ทีละเปราะ
ครับ
นะครับแต่ละเปราะมันคืออะไรนะฮะ
ครับ
ปัญหาการจราจรในกรุงเทพมันมีมากมายมหาศาลมันมี หลายเปราะเหลือเกินนะฮะ
ครับ
ฝนตกรถติดอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ฝนไม่ตกรถก็ติด
ครับ
วันนี้เปิดปิดเทอมรถน้อยเปิดเทอมรถมาก
ครับ
เวลา วันหยุด long weekend รถน้อยพอหยุดปั๊บรถไหลเข้ามาพร้อมๆกันก็มากอีก
ครับ
คือปัญหาจราจรของกรุงเทพเนี่ยมันมากมายแหละทุกอย่างเป็นปัญหา
ครับ
ทุกกรณีคือปัญหาหมดนะฮะ เมื่อก่อน วันเสาร์อาทิตย์คนรถจะโล่งเพราะว่าคนในกรุงเทพออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ออกมาทำงานอยู่บ้านอยู่ช่องวันเสาร์อาทิตย์ก็คือสวรรค์ของการเดินทาง
ครับ
จะไปไหนมาไหนก็ใช้วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเป็นทางเดิน
ครับ ครับ
ประเทศก็พัฒนาต่อไปวันนี้เสาร์อาทิตย์กลายเป็นวันที่คนต่างจังหวัดแห่เข้ามากรุงเทพ
ครับ
แห่คนกรุงเทพที่ออกไป
ครับ
นะฮะ เพราะนั้นวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็ติดอีก
ครับ
<coughs> คนต่างจังหวัด
เข้ามา
มีมากขึ้น
ครับ
รถ เมื่อก่อนเรามีรถน้อยมาก แต่ใต้ถุนบ้านแต่ละหลังเนี่ยไม่มีรถจอดนะฮะ
ครับ
บ้านทุกบ้านแทบไม่มีโรงรถ แต่วันนี้บ้านทุกบ้านมีโรงรถแล้วไม่ใช่โรงรถเดียวบ้านบางบ้านมี
ครับ
7-8 คันบางบ้านมี2 คันคนจนๆก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์1 คันรถ1 คัน
ครับครับ
วันนี้ทุกบ้านเกือบร้อยแล้ว มากๆเลยคือมีรถยานในบ้านมีที่จอดรถ
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อทุกคนมีรถ มันก็คือการจราจร
ครับ
นะเมื่อทุกคนใช้รถมันก็คือการจราจร คนเราคนหนึ่งเนี่ย4 ตารางเมตรเนี่ย ยืนได้4 คน แต่10 ตารางเมตรเนี่ยในรถยนต์เนี่ยมีคนอยู่คนเดียวก็มีนะฮะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
การจราจรในของเราเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันหมักหมมกันมาวิธีแก้ก็คือว่าเราจะแก้อะไร
ครับ
ขณะนี้ ถ้าหยุดการใช้รถก่อน แล้วก็แก้โดยการ สร้างเส้นทางไอ้ขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ขึ้นมา
ครับ
รวดเร็วสะดวกไม่ติดขัดก็คือรถใต้ดินรถไฟฟ้าอะไรที่กำลังทำกันอยู่กี่สีสารพัดสีเนี่ย
ครับ
มันต้องทำให้มากแล้วทำให้เร็วแล้วทำให้เสร็จให้โดยไว
ครับ
แล้วก็ทำให้ทันกับความต้องการด้วย ข้อที่หนึ่งคือว่าขอให้คนได้เดินทางไปอย่างสะดวกปลอดภัยและก็รวดเร็ว
ครับ
นะวิธีการที่ออกก็คือต้องทำรถใต้ดินรถไฟฟ้าอะไรต่ออะไรก็ไปให้เต็มที่แต่ว่าบาปกรรมของประเทศ นะ
ครับ
พอเราไปสร้างรถไฟฟ้ามา เราก็ให้เอกชนคนหนึ่งไม่เป็นเจ้าของ
ครับ
นะ เอกชนที่เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าสายใหญ่สุดก็คือคนที่จะรวยที่สุดในประเทศไทยในอนาคต
อืมครับ
เพราะเขาเหล่านั้นจะอยู่กับเรื่องราวของการได้เงินได้ทองมหาศาล คนที่เป็นรัฐบาลในวันนั้นคนที่เป็นผู้รับผิดชอบในวันต้องมองออกว่า ไอ้เส้นทางจราจรที่เขาต้องสร้างขึ้นมาในใจกลางเมืองหลวงเนี่ย มันจะต้องมีคนมาใช้ประโยชน์ไปอีกมากมายเป็นร้อยเป็นพันปีเพราะนั้นรัฐบาลควรเป็นผู้ลงทุนเอง
ครับ
นะส่วนเอกชนจะมาวิ่งรถวิ่งลาแล้วแต่รัฐบาลต้องเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของ
ครับ ครับ
วันนี้นะ รถผมขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกัน
ครับ
วันนี้รถ ที่อยู่บนรถไฟฟ้า รูปตัววายที่วิ่งจากตลาดหมอชิดไปสุริวงศ์ไปบางนาจนถึงปากน้ำเนี่ยนะ
ครับ
เจ้าของคนเดียว
อืมครับ
นะแล้วก็ วันนี้เจ้าของคนเดียวกันนี้ก็จะร่ำรวยมหาศาลไปอีกมากมายมหาศาลอีกเนิ่นนานเป็นชั่วกัปชั่วกัลป์เลย
ครับ
นะ ถ้ารัฐบาลเป็นเจ้าของ
ครับ
ในวันเวลาที่ต้อง ยอมให้ประชาชนเขา ใช้ยวดยานแบบนี้มากขึ้นก็ลดราคาลงไป
ครับ
ชาวบ้านก็จะแห่ขึ้นไปการใช้รถใช้ถนนมันก็จะลดลงแต่วันเนี้ย
ครับ
เขาไม่ลดนอกจากไม่ลดราคาเขายังขึ้นราคาอีก
ครับ
ผมอยากจะถามว่า ไอ้ของที่ยิ่งใช้ไปนานๆเนี่ย แล้วราคามันแพงขึ้นเนี่ยมันเหตุผลอะไร
ครับ
ทำไมของที่ใช้นานๆไปเนี่ยค่าจนค่าเสื่อมสภาพตัด 20% ทุกปีแต่ทำไมรถไฟฟ้าที่อยู่มาแล้ว10 กว่าปีเนี่ยมันถึงต้องแพงขึ้นทุกครั้งวัน
ครับ
เพื่ออะไรและของเพื่ออะไร
อืม
อันนี้ต้องตอบคำถามตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ
ครับ
เพราะนั้นปัญหาของการจราจรคือว่ามันแพงแล้วจนคนไม่ขึ้น
อืมครับ
นะคนจนไม่กล้าขึ้นรถไฟฟ้าไปกลับ200เงี้ยเลาะ ไปต่อเที่ยวนึงไปกลับ2เที่ยวหมดไป 100 กว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คนจนก็ใช้ไม่ได้แล้วคนจนเนี่ยเมื่อเขาใช้ไม่ได้ก็ไปพึ่งรถเมล์
ครับ
รัฐบาลเองเนี่ยกลับต้องมาให้รถเมล์วิ่งฟรี
ครับ
นะฮะ ยอมขาดทุนก็ประมาณแผ่นดินลงไปเพื่อเลี้ยงรถให้คนขึ้นรถเมล์ฟรีแต่กันเดียวกันเนี่ยก็ให้เศรษฐีคนหนึ่ง
ครับ
ได้ประโยชน์มหาศาลเลยจากการเป็นเจ้าของเส้นทางบินเส้นทางเดินทางใหญ่ๆนะ
อืมครับ
แล้วก็จากนั้นไปก็ต่อแขนต่อขาออกไปข้างนอกไปอีก10 กิโล20 กิโล30 กิโลแล้วก็เอาคนเข้ามาสู่ใจกลางคือไอ้ตัววายที่เป็นของบริษัทหนึ่งอยู่เนี่ย
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคอร์รัปชันที่รุนแรงที่สุดเป็นเรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดเท่าที่เราสร้างกันขึ้นมาในประเทศนี้เรื่องนึง
อืม ครับ
นะแล้วพอจะหมดสัญญาเนี่ยสัญญาจะหมดอีก
ครับ
13หรือ17 ปี อีก 13 ปีต่อไปอีก
ขอต่อครับ
ให้ต่อสัญญาเขาอีกทั้งที่รู้กำไรแน่ๆนะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องโทรศัพท์
ครับ อืมครับ
เนี่ยสมัยก่อนที่ผมเด็กๆเนี่ยเครื่องละ 30,000 60,000 บ้านราคาหลังละ 60,000 นะ
ครับ
แต่การมีโทรศัพท์ต้องเสีย 30,000 ครึ่งหนึ่งของราคาบ้านยุคนั้นนะ
ครับ ครับ
คือโทรศัพท์
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย โทรศัพท์เจริญขึ้นมาทั้งที่รู้ว่าความต้องการโทรศัพท์เนี่ยมันคือหมายเลขหนึ่งของความต้องการของประชาชนคือสินค้าที่ขายได้นะยกให้เอกชนไปทำแล้วรัฐบาลก็มาแบกของที่เหลืออยู่ก็คือไอ้โทรศัพท์พื้นฐาน
ครับ อืมครับ
วันนี้โทรศัพท์พื้นฐานราคาแพงกว่าโทรศัพท์ มือถือ
ครับ
เนี่ยฮะเรื่องราวแบบนี้มีสะสมอยู่ในบ้านเราเนี่ยมากมายมหาศาล
อืม ครับ
แล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้แม่งบ้านเมืองนี้มันไปไม่รอดไปไม่ได้
ครับ
และกลับมาเรื่องจราจรนะฮะ
ครับ
กลับมาจราจรอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
การจราจรวันนี้เนื่องจากเรื่อง
เรื่องรถไฟฟ้าครับ
รถติด นะฮะเรื่องการทำให้เขาสะดวกในการรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยการเหลื่อมเวลาทำงานก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่า
ครับ
ถ้าผมต้องไปส่งคน
ครับ
ไปทำงานผมก็ต้องเอาลูกไปด้วยเอาเมียไปด้วยใช่ไหมขากลับต้องแวะรับไปอันนี้อย่าไปยุ่งกับเขาชีวิตปกติ
ครับ
ให้เขาใช้รถคันเดียวในดีแล้วในการขนถ่าย
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ว่าปัญหาอีกอันนึงคือว่าวันนี้คุณรู้ไหมว่าในกรุงเทพมีประชาชนอยู่เท่าไหร่ที่ชัดๆไม่มีใครรู้ฮะ
ครับ เพราะ ครับ
คนกรุงเทพจริงๆมีอยู่เท่าไหร่ถ้าตีซะว่ามีอยู่7 ล้านคน8 ล้านคน
ครับ
เขาถามว่าแล้วคนที่มาแอบอยู่ในกรุงเทพอีกเท่าไหร่
เพราะว่า
นะ
อ่า
คนต่างจังหวัดที่มาอยู่ในกรุงเทพแต่ไม่ได้สำแดงไม่ได้ย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะก็มาอยู่มาฝังตัวอยู่
ครับ ครับ
คนจากต่างชาติที่หนีเข้ามาทั้งในรูปที่มีทะเบียนไม่มีทะเบียนเท่าไหร่
ครับ
นะนักท่องเที่ยวที่ไม่ยอมกลับอีกเท่าไหร่
อืมครับ
เมื่อรวมตัวทั้งหมดด้วยกันแล้วเนี่ยผมถามว่าในกรุงเทพจริงๆวันนี้มีประชาชนอยู่มีคนอยู่ในกรุงเทพกี่คนเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครตอบได้แล้วไม่มีใครมีตัวเลขตัวจริงแน่นอน
อืม ครับ
ไม่ว่าคุณจะไปหาจากวิชาการภาคไหนก็จะไม่มี เพราะนั้นเมื่อคุณไม่มีตัวเลขนี้ชัดเจนคุณก็แก้ปัญหาไม่ได้ วันนี้ผมท้าเลย วันนี้ลองให้มอเตอร์ไซค์ทุกคันหยุดวิ่งลองจับมอเตอร์ไซค์ 100% เนี่ย
ครับ
ไม่ให้มีการขนส่ง กรุงเทพตายทันที
ครับ
อันที่สองวันนี้ถ้าให้รถทุกคันที่เป็นรถมีทะเบียนกทมเนี่ยออกมาวิ่งพร้อมกันในกรุงเทพไม่มีที่ให้วิ่งออกจากรั้วบ้านก็ติดละ
ครับ ครับ
นะบางคันบางบ้านอาจจะออกจากบ้านไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่ารถกทมมันมีอยู่ในบ้าน5 คันรถถูกออกทางเดียว
ครับ
อาจจะต้องติดอยู่ในบ้านไปไหนไม่ได้
ครับ
นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่เราบอกว่าถ้ารถออกมาวิ่งพร้อมกัน
ครับ
กรุงเทพก็ตาย
อืมครับ
นะ ฝนตก น้ำมันมาเบียดบังถนนไปแค่ 10-20% กรุงเทพก็ตาย
ครับ
นะ
อืม
ปัญหาของกรุงเทพมันไม่ใช่ว่า คนหม่อมคนหนึ่งออกมาพูดจะแก้ได้หรือว่านายก
อืม
ประยุทธ์ออกมาแล้วมันจะแก้ได้
ครับ
ทักษิณตายมาแล้ว
อืม
นะจะแก้ได้ภายใน3 เดือน6 เดือนเสร็จแล้วก็ตาย
ครับ
แก้ไม่ได้
อืม
ปัญหาการจราจรในกรุงเทพเป็นปัญหาที่ไม่มีทางแก้ไขอีกแล้ว
ครับ
นะไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหน
ครับ
นะสิ่งแรกที่ต้องทำคือคุณต้องเอาสัมปทานมาเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
คุณเอาสัมปทานกลับมาก่อน
ครับ
ไปคำนวณให้เลยว่าเขาได้รายได้ไปเท่าไหร่เขาต้องขาดทุนเงินในอนาคตเท่าไหร่จ่ายเงินให้เขาไปแล้วขอเอาเนี่ยมาเป็นของชาติ
ครับ
ของประเทศ นะเรามีเงินจากงบประมาณใน ไปทำทีวีปี 2,000 ล้าน เรามีงบประมาณจากการขายสลากกินแบ่งเป็นหมื่นๆล้าน
ครับ
ทำไมเราไม่เอาเงินเหล่านั้นมาลงเรามีเงินคนชรานะที่ว่าต้องมีต้อง200,000 ล้านเก็บอยู่ทำไมเอาเงินเหล่านี้มาลงทุนล่ะ
ครับ
มันได้ประโยชน์แน่ๆเนี่ยไอ้เงินกบขเงินอะไรเงินค่าการบำนาญเนี่ย
อืม
มีอยู่ 2-3 แสนล้านฝังอยู่เฉยๆเนี่ย
ครับ
ก็เอาเงินก้อนนี้มาลงทุนในเรื่องของการทำรถไฟฟ้ามวลชนซึ่งไม่มีวันขาดทุนเนี่ย
ครับ
ก็มาลงไปสิครับ
อืมครับ
แล้วก็ได้เงินดอกเบี้ยมาไอ้กองทุนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมีเงินสะสมเข้าไปมากขึ้นค่าการลงทุนไว้200,000 ล้านเอาไปค้าขายได้อีก100,000 ล้าน ถูกไหม
ครับ
มันก็มีเงินมาค่าการแทนที่เขาเก็บไว้สะสมไม่ได้10,000 ล้าน เขาต้องได้ประมาณนักล้านหนึ่ง ไปทำประโยชน์ให้เขาได้อีก200,000
ครับ
ชาวพนักงานเขาก็ดีใจ
ครับ
แต่ไอ้เงินเหล่านี้เราไปช่วยใคร ไปช่วยพยุงราคาข้าวไอ้ไปทำที่มันขาดทุนแน่ๆนะเอาไปดูแลเรื่องของรัฐเศรษฐกิจที่ขาดทุนกู้ไปทำอะไรพวกนี้
อืม ครับ อืม ครับ
ทำไมเราไม่เอามาใช้ในกิจการที่มันกำไรชัดๆกำไรแน่ๆแม้กระทั่งสองข้างทางรถไฟเนี่ย
อืม ครับ
ประเทศเป็นคนขีดทางรถไฟออกไปต่างจังหวัด นะไปออกไปนอกประเทศแต่ว่า
ครับ
ประเทศเองเนี่ย แต่ประเทศเองเนี่ยกลับเอาของข้างรถไฟเนี่ยไปให้เอกชนเข้าไปครอบครองพื้นที่เพื่อจะสร้างคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยริมทางรถไฟ
ครับ
ให้กับคนมีเงินอีกให้กับคนรวยอีก
อืมครับ
วันนี้ถ้าเผื่อริมทางรถไฟด่วนเนี่ยนะฮะแล้วก็รถไฟเนี่ยเป็นของรัฐเป็นของประเทศนะเป็นของเรา
ครับ
เอาคนจนไปอยู่ข้างทางรถไฟรถไฟราคาถูก คุณจะปิดสลัมได้ทุกสลัมในกรุงเทพคุณทำลายสลัมได้หมดโดยสิ้นเชิง นะแต่วันนี้ไม่บริษัทที่ไปได้ที่ดินริมทางรถไฟ ก็บริษัทยักษ์ใหญ่
ครับ
สร้างมาเงินเริ่มต้นที่ 1.85 ล้านบาท 2.3 ล้านบาท 14 ตารางเมตร 1.8 ล้าน 1.9 ล้าน
ครับ
เอาคนเจ้าคนจนที่ไหนไปอยู่
อืมครับ
นะ แล้วเราตอนนี้เป็นปัญหาที่มันอยู่ในสะสมอยู่เป็นปัญหาเนื่องมาจากการคอร์รัปชัน
ครับ
ของข้าราชการ
อืม
การเอารัดเอาเปรียบของพ่อค้าคหบดีที่มีเงิน
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้กฎหมายเอื้อเฟื้อให้กับคนที่ มี คนที่มีอำนาจทางการเงินนะฮะเป็นการเรียกว่าพัวกันของคนมีอำนาจกับคนมีเงิน
ครับ
สร้างเรื่องราวขึ้นมาจนกรุงเทพวันนี้มันยับเยินไปหมดรับไม่ไหว
ครับ
นะ
ครับ
วันนี้ถ้าเผื่อเราจะแก้ปัญหากรุงเทพเอาแล้วอ่ะ สิ่งที่ต้องทำให้มากให้เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือย้ายเมืองหลวง
ครับ
เรารู้ชัดเจนเลยว่ากรุงเทพจมลงไปทุกวันนะเอาว่าไม่ต้องมาถ้าทหารบอกไม่รู้ก็ไปดูที่กลาโหมไปดูที่ โรงเรียนในจกร
ครับ
ว่าวันนี้คุณทำบันไดขึ้นมาอีกกี่ขั้นสำหรับบันไดครับตอนที่คุณเรียนหนังสืออยู่เนี่ย
อืม
เรียนกับบันไดมันอยู่ห่างกันเท่าไหร่
ครับ
แล้ววันนี้ถ้าคุณกลับไปคุณต้องมีบันไดอีกกี่ชั้นคุณจะขึ้นไปถึงชั้นที่คุณเคยอยู่ในอดีต
ครับ
นะครับลองไปดูดิว่ากรุงเทพมันทรุดตลอด
อืมครับ
แล้ววันหนึ่งน้ำมันจะเข้ามาแทนที่ ไอ้รถด้วยกับน้ำมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วการจราจรกับน้ำก็อยู่ก็ไปด้วยกันไม่ได้คนกับน้ำก็ไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
วันนี้คุณต้องย้ายเมืองหลวงปล่อยให้กรุงเทพมันจมไป
อืม
เอาคนออก สิ่งที่ออกได้เร็วที่สุดขณะนี้คือหน่วยราชการ
ครับ
นะสมัครศูนย์ทรเวชที่จะทำหน่วยราชการมาสร้างไว้บางเขน
ครับ
ผมบอกทำไมคุณไม่ไปลพบุรีสระบุรีวะ
<laughs> ครับ
นะก็มาบางเขนแล้ววันนี้บางเขนติดเป็นบ้านเป็นหลังก็นี่กันนี่ไง
ครับ
ศูนย์ราชการ การจะย้ายศูนย์ราชการออกไปเนี่ยต้องทำโดยเร็วและการย้ายเมืองหลวงต้องตามไป
อ่า ครับ
นะจะสร้างรัฐสภาให้คนทั้งประเทศมาประชุมกัน
อืม
ก็ไปสร้างไว้ที่เกียรติกาย
ครับ
ไอ้เกียรติกายมีถนนเข้ากี่ถนนตอนนั้นก็ต้องไปสร้างถนนไปหาเขาใหม่
ครับ
ผมบอกทำไมไม่สร้างไว้ที่สระบุรีเล่า
ครับ
ไปสร้างไว้ที่อยุธยาก็ได้
ครับ
ก็ปรากฏว่าเอาไว้ที่เกียรติกาย
อืม
ปัญหาเพราะคอร์รัปชันทั้งหมด
ครับ
ไม่ได้เกิดจากเหตุอื่นเลยเพราะมีการทำให้มันเร็วที่สุดเพื่อให้ทันในสมัยในยุคของตัวเอง
ครับ
นะ เนี่ยทุกคนคิดแต่เรื่องที่มัน เข้ากับตัวเองให้ได้
ครับ
หาประโยชน์ในภายในอายุเทอมที่ตัวเองมีอำนาจอยู่
ครับ
เรื่องราวมันไปไหนไม่ได้
ครับ
วันนี้กรุงเทพต้องย้าย นะ
ครับ
ต้องออกไปเมืองหลวงออกไป พม่าเขาก็ย้ายเมืองหลวงเป็นนอปิดอไปแล้วนะอเมริกาก็เป็นวอชิงตันก็ไม่ใช่เอานิวยอร์กเป็นไม่ได้เอา LA เป็น
ครับ
นะ ออสเตรเลียเขาไม่มีปัญหาเรื่องการจราจรเขายังย้ายเมืองหลวงไปเลย
ครับ
นะมาเลเซียใกล้บ้านเราก็ย้ายก็สร้างเมืองใหม่ให้เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองใหม่ เมืองไอทีเมืองอะไรก็ว่ากันไปของเราเนี่ย
อืม
วันนี้ถ้าเรามีพลเมืองไทยอยู่เนี่ยตีซะว่า67ล้านคนอย่างที่เป็นทางการ ผมว่าเรามีอีก40ล้านคนที่อยู่ในเมืองไทยโดยที่ไม่เป็นทางการ
ครับ
อย่างต่ำผมว่า รวมๆแล้วน่าจะสัก30-40 ล้านคน
ครับ
เรามีพลเมือง101แต่เรามีตัวเลขในการคำนวณ67ล้านทั้งประเทศ
ครับ
เรามีคนในกรุงเทพ7ล้านคนตามทะเบียนบัญชี แต่เรามีอีก 3-4 ล้านคนที่อยู่นอกบัญชี
ครับ
คุณจะแก้ปัญหาได้ไงในเมื่อโจทย์คุณมันผิด
ครับครับ ครับคุณประเดชครับคือการ ย้ายเมืองหลวงหรือการสร้างเมืองหลวงใหม่นะครับอาจจะเป็นเรื่องต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลนะครับแต่ว่าการย้ายหน่วยราชการออกไปเนี่ยครับผมว่าน่าจะทำได้ง่ายกว่าไหมฮะอย่างเช่นหน่วยราชการ
คือเมืองหลวงใหม่มันต้องมีหน่วยราชการเป็นหลักอยู่แล้วฮะหน่วยเมืองหลวงใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องเป็นเมืองราชการก่อนอื่นเลย
ครับ
นะฮะ คือทำเนียบนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องไปก่อน
ครับ
ไปอยู่ที่เมืองหลวงใหม่นะเขาว่าเมืองหลวงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มันก็ต้องมีส่วนของราชการไปเป็นหลัก
ครับ
นะส่วนในการศึกษาจะเป็นบริวารของเมืองหลวงเมื่อไหร่ก็ว่าอีกทีหนึ่ง
อืม
นะ
ครับ
เชื่อมต่อกันโดยรถไฟความเร็วสูงถนน8เลน10เลนที่ผมเน้น สระบุรีบ่อยเพราะอะไรเพราะเรามีรถเรามีถนนที่เป็นถนน10เลน20เลนวิ่งออกไปเรามีตรงกลางที่สามารถสร้างทางด่วนยังไงก็ได้มันอยู่ห่างประมาณ100
ครับ ครับ
กิโลเมตรจากกรุงเทพ
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งเราสามารถจะไปมาหาสู่ได้ภายใน30 นาทีด้วยรถไฟความเร็วสูง
ครับ
นะหรือว่าด้วยความสะดวกก็คือชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
นะไปกลับชั่วโมงไปชั่วโมงกลับชั่วโมงหรือ45 นาทีถ้าการจราจรมันไม่ติดขัด
ครับ
มันก็เหมาะที่สุดที่จะเป็นตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ ต่อไปกรุงเทพเนี่ยพอจากกรุงเทพไปเลี้ยวซ้ายเป็นเอเชียจะขึ้นไปเหนือเลี้ยวขวาจะไปอีสานนะ สระบุรีก็จะว่างมากขึ้นเพราะสระบุรีก็จะกลายเป็นเมืองปิด เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเอาเมืองหลวงไว้ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นทางแยกไปเหนือไปตะวันตก
ครับ
ครึ่งทางคือทางบางปะอิน แล้วก็ไปทางอีสานตะวันออกตอนใต้ก็ออกตรงกลางทางเมืองหลวงเก่าก็คือ
ครับ
กรุงเทพเมืองหลวงใหม่ก็คือสระบุรี
ครับ
นะฮะ สระบุรีอยู่ที่สูง
ครับ
มีน้ำมากมายนะฮะเป็นพื้นที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นการจะสร้างเมืองใหม่บนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ภูเขา
อืม ครับ
มันก็ง่ายกว่าที่มาสร้างในที่ดินเลนแฉะที่ดินใหม่อย่างกรุงเทพ
อืม ครับ
นะ ส่วนราชการในสระบุรีก็เยอะแยะอยู่แล้วถ้ากองมีฐานม้ามีอะไรต่ออะไรอยู่ทั้งหมดเยอะแยะ
ครับ
เหมาะที่สุดที่จะไปสร้างเมืองหลวงที่นั่นย้ายเมืองส่วนราชการไปไว้ที่นั่นซะ
อืม ครับ
นะฮะอากาศที่นั่นก็เป็นที่ที่มันเย็นกว่า
อืม
ทางกรุงเทพ
ครับ
นะฮะ เมืองที่ตั้งอยู่ในที่สูงก็ระบายน้ำลงมาที่ต่ำได้ง่ายกรุงเทพอยู่ที่ที่ต่ำคุณสร้างขึ้นมาคุณระบายน้ำไม่ออกคุณต้องใช้ไฟฟ้าดูดน้ำทิ้งดูดน้ำคำดูดน้ำใช้
ครับ
ดูดน้ำออกดูดน้ำเข้าคุณใช้ไฟฟ้าทั้งหมดมันก็เปลืองนะครับ
ครับ เอ๊ะความคิดที่จะย้ายเมืองหลวงไป สร้างไว้ที่สระบุรีนี่รู้สึกจะมีความคิดมานานแล้วใช่ไหมคุณประเดชครับเท่าที่จำได้
สระบุรีเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามีใครคิดนะแต่ว่าจอมพลป.เนี่ยไปอยู่ชัยภูมิ
ครับ
นะฮะ
ครับ
พลเอกชวลิตเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ครับ คุณทักษิณจะย้ายไป
นะฮะ แล้วก็ทักษิณก็จะย้ายไปอยู่
นครนายกใช่ไหมครับ
นครนายกนะก็คือใกล้ๆสระบุรี
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ผมยังไม่ชอบที่นครนายกผมอยากชอบที่สระบุรีมากกว่า
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ นะฮะมันก็มีความคิดจะทำแต่ยังไม่มีใครเคยทำสำเร็จแล้วไม่มีใครคิดจะทำแต่วันนี้ในยุคที่เป็น
ครับ
มีการปฏิวัติปฏิรูปเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีที่มีปีเป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ ครับ
เรื่องอย่างเงี้ยคิด7 วันจบ นะฮะ 7 วันจบสั่งการออกมาเลยใช้ม.4
อืมครับ
ไปเลย
ครับ
ว่าต่อไปเนี้ยเพื่อไปการแก้ปัญหากรุงเทพ ในระยะยาวนะฮะ
ครับ
วันนี้เราจะต้องการจะป้องกันกรุงเทพมีคนเสนอให้สร้างเขื่อนปิด ให้แบบเดียวกับฮอลันดา
ครับ
นะฮะให้สร้างเขื่อนสูงเลยมี คนคิดจะทำในแม่น้ำเจ้าพระยา2ขุดแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
ผมบอกมันจะทำไปเพื่ออะไร
ครับ
ในเมื่อมันจมทั้งมันจมทั้งเมือง
ครับ
งั้นแล้วคุณจะเอาเมืองไปไว้ในใต้น้ำทำไมในอย่างของเขาเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเพราะเขาขยายไม่ได้แล้วเขา ไม่สามารถจะเปลี่ยนทิศทางเขาได้ เขา ย้ายไม่ออกเขาก็ต้องยอมสู้กับปัญหาเขา
ครับ
สร้างเขื่อนสร้างระบบ control น้ำที่ดีสร้างระบบอะไรต่ออะไรเขาขึ้นมาเพราะต่อสู้กันอยู่เป็นเมืองใต้บาดาล
อืม ครับ
แต่ของเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้เงินจำนวนมหาศาลเป็นแสนล้านหมื่นหมื่นล้านเพื่อจะไปต่อสู้กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีใครที่มันใหญ่ จะเอาชนะธรรมชาติได้ตลอดกาล
อืม ครับ
วันหนึ่งถ้าเราไปสร้างเขื่อนใหญ่โตมือมาเราก็จะไปขี้ข้า ให้กับพวกผู้ก่อการร้ายที่เขาจะมาระเบิดเขื่อนเพื่อให้น้ำท่วมกรุงเทพ นะฮะมันก็จะไปสร้างปัญหาใหม่ๆความหวาดหวั่นหวาดกลัวใหม่ๆขึ้นมาอีก
ครับ
มันไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นเนี่ยวันเนี้ย เมื่อเรามีโอกาสทำไมต้องการแก้ปัญหาประเทศโดยไม่ต้องไม่ใช่แก้เรื่องการพรรคการเมืองเขียนรัฐธรรมนูญ
ครับ
เราก็ต้องแก้ทุกเรื่องพร้อมกัน
อืม
ผมก็ดูดีใจที่นายกตู่ หนึ่ง แก้ปัญหา ลอตเตอรี่ได้
ครับ
ถ้าไม่ใช่การปฏิวัติครั้งนี้ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนนี้
ครับ
ไม่มีวันที่คนไทยจะได้ซื้อลอตเตอรี่เล่มละ80 บาท
ครับ
อันนี้ก็คือผลงานอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้มาจากการปฏิวัติ
ครับ
ได้มาจากการมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
อืมครับ
วันนี้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต้องการเรื่องราวมากมายกว่านี้อีกเยอะซึ่งนายกตู่เนี่ยควรจะหยุดที่จะไม่นั่งสนใจเรื่องสิ่งอันพนาน้อยปล่อยให้เขาทำไปตัวเองมาพัฒนาตรงนี้ตรงๆเลยฮะ
ครับ ครับ ครับ
เอาย้ายเมืองย้ายส่วนราชการออกไปนะ
ครับ ครับ
จะสร้างอาณาจักรใหม่สร้างเมืองใหม่ปล่อยกรุงเทพมันเติบโตเป็นเมืองทางเศรษฐกิจการเงินไปต่อไปกรุงเทพจะเป็นเมืองหลวงของอาเซียน
ครับ
นะฮะก็ให้มันเป็นเมืองหลวงอาเซียนแต่ไม่ใช่เมืองหลวงไทย
ครับ
นะครับก็ผมก็ว่ามันจะแก้ปัญหาได้โดยอำนาจที่มีอยู่นะครับ
อืมครับครับครับคุณเอกครับ ครับคุณเอกครับปัญหาเรื่องจราจรนะเราคงจะ หมด เอาแค่นี้ก่อนนะครับที่นั่นมันมีเรื่องเนี่ยนะครับคุณเดชครับเรื่องเกี่ยวกับการบินไทยเราก็เคยพูดในรายการของเรามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่นี่ล่าสุดมันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นนะครับคุณเดชครับก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้นะครับแผนฟื้นฟูการบินไทยนะครับ ท่าน จะมีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่ดีขึ้นนะครับผู้บริหารก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้คิดว่าในแผนฟื้นฟูนะครับในกำหนดเส้นตายก็คือจะมีทั้งเดือนธันวาคมปีนี้แหละครับปี 2558 นะครับหากไม่เป็นไปตามแผนก็จะอาจจะให้ใบเหลืองนะครับ แต่ถ้าถึงสิ้นเดือนมีนาคมปี 59 แล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะให้ใบแดงให้ตรงนี้นะครับมันถือว่าเป็นการจี้หรือเป็นการ ขีดเส้นตายให้กับผู้บริหารการบินไทย นะครับ
พูดง่ายถ้าเผื่อการบินเรื่องการขาดทุนการบินไทย
ครับ
ถูกกำหนดว่าในเดือนธันวา
ครับ
ถ้าแก้ไม่ได้ใบเหลือง
ครับ
มีนา59แก้ไม่ได้ใบแดง
ครับ
ให้ใบแดงไปเลย
ครับ
แก้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ของที่สะสมการขาดทุนสะสมกันมาเป็น10 ปีองค์กรที่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ครับ
และจะแก้ได้แค่34วัน35วัน
ครับ
อันนี้คนที่พูดเนี่ย ก็ต้องรับผิดก็ต้องรู้ว่าตัวเองพูดอะไรออกไป
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยฮะ
ครับ
จะทำนะที่จะแก้การบินไทยให้มีกำไรไม่ให้ขาดทุนเนี่ยภายใน45วันนะ
ครับ
แล้วก็เลยจาก45วันไปอีก3เดือน คือเดือนมีนา59ถ้าทางแก้ไม่ได้ก็ใบแดง
ครับ
ผมว่าเสียเวลาวันนี้มานั่งดูดีกว่าว่า วันเนี้ย นายก คณะรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยลงไปเป็นบอร์ดการบินไทยเลยเอาทั้งคณะเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็เข้าไปแก้พร้อมๆกัน วันอังคารประชุมเรื่องแก้ปัญหาประเทศวันพุธแก้ปัญหาการบินไทยผมอยากจะดูฝีมือเหมือนกันว่าเมื่อครม.ทั้งคณะลงไปเป็นบอร์ดการบินไทยเนี่ยการบินไทยมันจะอยู่ได้ไหม
ครับ
นะไม่ใช่เอาเงินไปเติมนะ ไม่ใช่ไปเอาเงินไปเติมให้เขา
ครับ
การบินไทยเนี่ยวันนี้อยู่ได้เนี่ย เพราะอะไร มีค่าใช้จ่ายมีรายได้จากสิ่งที่ไม่ใช่การบินอีกเยอะแยะที่เขาไปสนับสนุนอยู่นะการเป็น catering ก็ดีการเป็นเจ้าของสนามบินก็ดีอะไรอะไรการที่มีเส้นทางการบินของตัวเองก็ดีนะฮะ หลายเรื่องหลายเรื่องหลายราวเลยที่การบินไทยได้เปรียบอยู่แต่ภายใต้ความได้เปรียบมหาศาลเนี่ยเขายังเอาตัวไม่รอดเลยเท่าไหร่
ครับ
การบินไทยเนี่ยถูกสร้างมา50 กว่าปีแล้วครับ นะฮะรู้สึกจะเป็นปี 03 ที่การบินไทยถือกำเนิดขึ้นมา
ครับ
นะฮะ จากนั้นมาการบินไทยก็เติบโตไปบริษัทที่เคยมีถูกสร้างมาเมื่อ50 ปีที่แล้ว มันอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ลำบากครับ
ครับ
เทคโนโลยีที่เข้ามาสมัยใหม่วันนี้เราใช้คนน้อยลง แต่การบินไทยยังต้องแบกคนไว้จำนวนมหาศาล
ครับ
วันนี้เอาคนเอาสามหารนะ ถ้าการบินไทยมีคน90คนเอาออก60คนการบินไทยยังอยู่ได้
ครับ
นะแล้วก็แอร์โฮสเตสสมัยใหม่นี่ก็ต้องจ้างมาพอถึงเวลาก็ต้องลงไม่ใช่อยู่เธอมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสเมื่อตอนอายุ20 22แล้วเธอเกษียณตอน60ไม่มีแอร์โฮสเตสคนไหนฮะอยู่บนเครื่องบินจนอายุ60ได้แต่เราต้องเลี้ยงจนเกษียณแล้วต้องเลี้ยงไปต่อจนหลังเกษียณ
ครับ
ต้องมีเงินกินต่อไปอีกไปอีกไปอีกใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่ครับวิธีการของบริษัทที่จะอยู่ในสังคมโลกเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่จะเป็นข้าราชการ
ครับ
นะข้าราชการที่เขาทำงานโดย มันไม่มีการแข่งขัน แต่บริษัท ที่เป็นการบินไทยเนี่ยต้องแข่งขัน
ครับ
และการบินไทยก็เป็นทั้งบริษัทของชาติเป็นบริษัทของรัฐของส่วนราชการ
ครับ
เป็นกระทั่งบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
มันเป็นทุกอย่างนอกจากอย่างเดียวคือเป็นบริษัทที่ไม่มีกำไรแต่ที่ยังไม่เป็น
ครับ ครับครับคุณประเดชครับเวลาหมดลงแล้วนะครับคุณประเดชครับ
ครับผมครับ
ครับครับมาพบกับท่านผู้ฟังใน อาทิตย์ หน้านะครับ
ครับผมขอบคุณมากคุณผู้ชมครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวประจำวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับก่อนจากกันไปผมขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนที่ให้การสนับสนุนรายการครับขอบคุณครับ
เรียกแล้ว พรุ่งนี้ไปทำสงครามแล้ว
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
ติดตามรับฟังรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz Quality News Station